ผัดฉ่าทะเล พริกแกงเผ็ดกระเทียมพริกสดพริกแห้งเอาลงไปผัดให้หอมก่อนนะครับ กระชายมะเขือเปราะมะเขือพวงพริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้าแดงพริกหยวก ใบมะกรูด รสดีหมูครึ่งช้อนชา ผงชูรสหนึ่งช้อนชาน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาน้ำมันหอย น้ำปลาซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งซอสฝาเขียวอย่างละหนึ่งช้อนชา เอาทะเลลงไปเลยครับ เพราะว่าทะเลเราทอดไปแล้ว ผมเพิ่มน้ำลงไปอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าจานนี้ผมจะใส่กระทะร้อน เพิ่มโหระพานิดหน่อย เรากินครับ ฉ่าทะเลเดือดพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ นี่ใส่กระทะร้อนเสิร์ฟแบบนี้เลย เรียบร้อยครับ